มาและดูครับตอนนี้ปืนมันเป็นไรวะเนี่ย ดูดิตอนนี้ปืนผมนี่มันล่องหนว่ะ เราก็เห็น magazine กับ scope ครับ แล้วมาลองกดดูนะดูดิ ตอนนี้ผม scope เลยนะ โอ้โหและดูเหมือนกับว่าจะเป็นหลายคนมากครับอย่างเนี้ย มาเดี๋ยวไปลองดูครับว่าผมจะยิงได้ปะ แล้วก็จะเล่นอย่างนี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปยิงดู บอกเลยว่าโคตรตึงปืนมันล่องหนนะ อ่ามันก็มีแบบว่า scope ไม่ได้ด้วยครับแต่ก็บางเกมก็ scope ได้นะ นี่ มาเดี๋ยวไปลองสักหน่อยครับกับปืนนี้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นปืน เอ เค ครับ และมันก็บั๊กนะ เดี๋ยวมาลองดู ไม่รู้ว่าจะยิงโดนเปล่านะ โคตรเอา มา เดี๋ยววิ่งไปเลยครับ แต่นี่คือไม่กล้าเล่นเลยว่ะเพราะปืนเป็นอย่างนี้เนี่ย นี่เจ็บแล้วนะกรอบหายแล้ว เดี๋ยวไปยิงให้ดูครับ โอ้โห ไม่โดนเลย เดี๋ยวต้องขอเอา แล้วก็สวยน่าจะหลุดนะผมว่า แล้วก็ได้มาแล้วคนหนึ่ง เอาเรื่องจริงว่ะปืนอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นไรครับ บั๊กจริง แต่ก็ดีนะที่พอแบบว่ามันพอ scope ได้นะ บางเกมนี่คือ scope ไม่ได้เลย นี่ บางที scope ไปมันก็เห็นแขนก็มีนะ แบบว่าเห็นบั๊กอะไรอย่างนี้ แล้วมาครับตอนนี้ก็เหลือคนเดียวละแล้วก็เรียบร้อยชนะมา แล้วเราก็กดใน Elite นะเดี๋ยวเราก็ไปแมตช์ฝึกซ้อมดีกว่าครับ แล้วก็จะได้เล่นยาวๆนะ เอาว่าของดี มา เฮ้ยอันนี้คือผมยิงได้อยู่นะใช่ปะ เรายิงได้คนหนึ่งครับเอาว่าผมว่านี่เป็นคนหลุดนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นยืนอยู่ ไปต่อครับเดี๋ยวไปเล่นต่อนะกับปืนอย่างนี้เนี่ย มา และดูดิ scope ไปนี่คือ เหมือนกับว่า scope มันติดที่นิ้วอ่ะ นี่นิ้วติด scope ครับโคตรเฟี้ยว แล้วก็มี magazine ด้วยนะ เอาเรื่องจริงว่ะ แต่ก็เห็นเป็นแบบว่าสักพักหนึ่งเลยนะแต่ก็ไม่หายสักทีหนึ่ง แล้วก็เลยต้องมาลองอย่างนี้เลยครับ มา อันนี้ก็มากดในแมตช์ฝึกซ้อมแล้วก็ เราก็ชนะมาสี่เกม และรอบนี้เลยครับที่เราจะแพ้เนี่ยเพราะว่าน่าจะยากนะ สิ มันก็ยิงเหมือนเดิมนะแต่ก็มันจะแปลกตรงที่แบบว่าเราไม่เห็นปืนนี่แหละ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆ สามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ ยู ไอ ดี พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย และพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด สิบ เดือน จะเติมหนักแค่ไหนก็สบาย เติมคุ้ม เติมไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ มาครับ เดี๋ยวมาลองยิงดู นี่ไง นิ้วติด scope ของดีว่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นนี่จะเห็นปืนผมอย่างนี้เปล่านะ แต่ว่าเขาจะเห็นปกติวะ และผมเห็นคนเดียวเนี่ย มา เดี๋ยววิ่งเข้าไปเลย ไม่รู้ว่าจะยิงโดนเปล่านะ มันยิงยากเลย อันนี้ผมก็ใช้เป็นปืน เอ เค ฟรีครับ ที่มันแบบว่ามันอัพตามเลเวลเราเนี่ย ตอนนี้ก็เลเวล เก้าสิบ แล้วมันก็ไม่ได้แรงมากนะ แต่มันก็ดีครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีปืนเลเวล เก้าสิบ เลยเนี่ย ก็เลยมาลองใช้ เอ เค แต่ก็ใช้ไปก็เป็นอย่างนี้เลย ปืนมันบั๊ก มา แล้วฝั่งนี้ก็มีคนนะ โอ้โห แล้วก็สองคนด้วย แต่ปืนเราที่เฟี้ยวจริง ดูดิ สโคปไปนี่คือเห็นแต่เดียวอ่ะ อยู่ไหนก็เนี่ย โอ้ย และเพื่อนเราร่วงว่ะ ตอนนี้ก็สามสี่ สามสาม โอเค ร่วงอยู่ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้เหลือผมคนเดียวว่ะ อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็ฝั่งนั้นก็เหลือสามคนนะ แล้วผมยิงร่วงหนึ่ง แสดงว่าอีกสองครับ แล้วยิงได้ปะเนี่ย ว้า อีกสองคน และปืนเราก็อย่างนี้ด้วยเนี่ย หมดแล้ว ต้องถอยหน่อยแล้วก็ตั้งกับระเบิดนะ เผื่อว่าจะโดน เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยครับ แล้วก็ร่วงครับ โอ้โห แล้วผมก็ เลือดไหลปะ แต่ก็ตายครับ โอ้โห มันก็เหลือแบบเหลือผมคนเดียวนะ แล้วก็เรียบร้อย แต่เราก็ยิงได้อยู่นะ ยิงได้สองคนน่ะ นี่ เอาระเบิดไปกิน โอ้โหไม่ชินเลยว่ะ เราก็ต้องยิงอย่างนี้เลยครับ ยิงแบบไม่สโคปนะ ถ้าเปิดสโคปไปนี่คือแบบแปลกๆอ่ะดูดิ โอ้โห เหมือนกับว่าผมเล่นปืนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีแค่สโคปนะ โอ้ยวันนี้กับตาย อย่างนี้ฟันพอครับ แล้วก็สวย โอเค ตอนนี้ก็คนเดียวแล้วครับ ชนะมาได้ไงเนี่ย เหลือคนเดียวละ และก็เรียบร้อยชนะมา โอ้โห แต่ผมว่าแค่นี้ดีกว่าวะ เล่นไปรู้สึกว่ายากๆยังไงไม่รู้ว่า อันนี้คือขนาดแรงน้อยนะ ผมว่าเรามันแก้ดีกว่าครับ ถ้าเล่นอย่างนี้คือน่าจะเล่นยากอ่ะ ยิงไปก็เหมือนกับว่าเราเล่นปืนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ปืนก็ล่องหนครับ เห็นแค่สโคปเนี่ย แล้วตามนี้เลย วันนี้ก็จะมาเอาให้ดูครับปืนบั๊กเนี่ย มันก็เล่นประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะ แต่ก็เห็นก็เป็นหลายคนอยู่ครับอย่างนี้เนี่ย มันก็บั๊กนะ เราก็ชนะมาเกมนี้ และผมก็ฆ่าได้สองคน ป่ะ เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ดีกว่าครับ เวลาก็ค่อยเจอกันใหม่นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปละ